ไม่ไปไม่ได้อะนะห้ามพลาดด้วยกันทั้งปวงแล้วก็ ต้องเป็น dealer หรือไม่ก็ต้องเป็น
สิวเซียนเม็ดเล็กๆเต็มเลย
VIP dealer
ไม่เคยกดเลยใช่ไหม
dealer ก็ได้บัตร
ไม่
รูขุมขนมันถึงได้กว้างไง
นะฮะอาจจะไม่ได้โชคตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยสิวเซียนเต็มเลย
อาจจะเป็น VIP dealer ก็ได้ทั้ง 4ใบอะใช่ป่ะ
นี่แหละที่แบบว่าทำไมรูขุมขนพวกเรามันถึงได้กว้าง
นะฮะเพราะฉะนั้น
นิดนึงนะลูกนะ
คุ้มค่า
เต็มเลยเนี่ย
นะครับคุ้มค่า นะ
พอกดออกแล้วเราใช้พวกครีมกันดงกันแดดไปมันก็จะทำให้หน้าเรากระชับเข้าแล้ว
iPad 10 เครื่อง iPhone 15อีก 2เครื่องนะใส่ไปเลย นะฮะสีสวยด้วยเห็นไหม
อืม
แต่ถ้าเราไม่กดอ่ะมันยิ่งรูขุมขนยิ่งกว้างออกบานออกนะ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะ ลดมลพิษอีกหนึ่งคัน
อืมโอเคค่ะ
แล้วก็รถยนต์ที่ไม่ปล่อยมลพิษแบบนี้ครับ
เยอะเลยเนี่ย
BYD Dolphin นะครับกำลังดังเลยฮะตอนนี้
เต็มเลย เห็นแล้วจะตกใจ
เพราะมันเทคโนโลยีมันล้ำมากเขาทำมาแข่งกับเทสลานะครับสวยกว่าด้วยซ้ำนะผมว่านะครับ
อืม
มองดูหนูไม่มีสิวเม็ดไอ้นี่นะหนูไม่มีสิวอักเสบแต่สิวเซียนหนูเยอะมาก
ก็ซื้อมาแจกได้หนึ่งคันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือรางวัล นะครับ ท่านที่ นะครับไม่ได้รางวัลก็แค่ มารับลอตเตอรี่ นะ นะรับนอกจากเลือกรางวัลใหญ่ไปแล้วก็นะไอ้ที่เหลือก็ไปรับลอตเตอรี่เอานะครับหรือสำหรับท่านที่ไม่ได้รับรางวัล
เนี่ย ที่แก้มทำไมรูขุมขนมันกว้างเนี่ย โอ้โห ทุกรูขุมขนเลยหนู
อืม
ก็มารับลอตเตอรี่สรุปลอตเตอรี่เนี่ยได้ทั้งท่านที่
เนี่ยขึ้นมาทุกรูขุมขนเลยเนี่ย เต็มเลย
จับแล้วไม่ได้รางวัลอะไรก็มารับมาแลกเป็นลอตเตอรี่ได้หรือท่านที่ได้รางวัลใหญ่ไปแล้วหนึ่งรางวัล
รูขุมขนถึงได้กว้างแต่ดีที่ไม่
อืม
ก็เอาคูปองส่วนที่เหลือนะอีก9อันเนี่ยมารับ
เป็นสิวอักเสบเนาะ
อืม
ลอตเตอรี่ได้อีก9 ใบเช่นเดียวกัน
หนูเป็นคนไม่เป็นสิวเม็ดใหญ่
นะครับสรุปนะประมาณนี้นะครับเอาละ
เนี่ยที่ทำไมเนี่ยมันดำๆเนี่ย เพราะว่าบางทีไปโดนฝุ่นโดนอะไรมันเข้าไปใน
นะครับย้ำกันอีกทีนะ การจะเป็น
รูสิวเราแล้วมันก็ด
อืม
dealer นะอันนี้ขออนุญาตนะเพราะ
ำๆ เนี่ย
dealer ไม่พิเศษเกิดขึ้นในเดือนนี้ใช่ไหมล่ะ
กดออกมามีแต่ดำๆเลย
นะหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจ dealer 70ขวดเนี่ยนะครับ
มันดำ
คุณอย่าไปกดแบบทีละสุ่มทีละสุ่มทีละสุ่มอย่างเงี้ย
เหมือนแบบไอ้นี่ไงเหมือนแบบว่าเราไม่เคยแบบขัดหน้านวดหน้าด้วยใช่ไหม
มันไม่เป็นนะ ในระบบมันกด 4 สุ่มคุณก็ไม่ได้เป็น dealer นะไม่ใช่
ค่ะ
มันจะมีชุดแพ็กเกจนี้เลยฮะ
ไม่เคยขัดไม่เคยกดออกเลยเนี่ยดูดิ โอ้โห
แพ็กเกจ
<chuckles>
dealer เลย
โอ้โห
นะครับที่เป็น 70 กระปุกเนี่ยต้องไปกดในแพ็กเกจนี้เลยครับถึงจะได้เป็น
นี่แหละถึงได้อยากให้ทำตั้งแต่คราวที่แล้วเห็นมันเยอะมาก
อ๋อ
dealer
<laughs> เยอะมาก
ไปกดเป็นสุ่มๆไม่ได้เป็นนะย้ำอีกครั้งนะ
พี่เห็นแล้วพี่หมั่นเคี้ยว
เพราะฉันต้องกดให้ถูกวิธีนะจ๊ะถึงจะได้เป็น
มันเยอะ
นะครับ นะแล้วก็
มองดูไม่มีสิวแต่กดออกมาทีแบบ
ย้ำอีกที
ปุ๊บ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 
first come first serve ใครกดนะครับเข้ามาก่อนก็ได้ของก่อนและของมีจำนวนจำกัดนะครับถ้าหมดของที่รับในงานในนี้ก็ต้องรออีกทีนะครับก็ช่วงปลายปี
เนี่ย สุดๆ
อืม
นะครับกว่าจะเข้ามาจากต่างประเทศอีกล็อตหนึ่งนะ
<laughs> เจ็บไหมหนู
ไม่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับ
พอยิ่งกดเสร็จแล้วยิ่งเบาหน้าเลยแหละ
ก็เอาเป็นว่า ใครอยากได้ของเร็วนะครับก็กดเร็วนะครับระบบเราก็
แล้วจะพอไปดูนะบอกว่ามันเหมือนจะเจ็บอู้ดูดิเม็ด
คำนวณเป็นรายวินาทีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมหมด
มีแต่ดำๆมีแต่ดำๆ
นะครับ เรียกว่าข้อมูลนะครับสำคัญที่จะแจ้งในการประชุมซูมข่าวสารพิเศษในวันนี้เรียบร้อยแล้ว
รูดแบบ ไม่ต้องไอ้นี่เลยอะไม่ต้องยก
ที่เหลือนะครับก็ไปแข่งที่ความเร็วนะครับในการกด
ครีมเลยอะรูดปื๊ดรูดปื๊ดแบบ
อืม
เป็น dealer หรือเป็น VIP dealer
มันเยอะอะหนูมันมีทุกรูขุมขนเลยไง
อืม
บัดนี้เป็นต้นไปครับ
รูขุมขนหนูถึงได้กว้าง
เริ่มได้เลยครับขอบคุณครับ
แล้วพอพรุ่งนี้เช้าหนูแต่งหน้าแล้วหน้าหนูอ่ะมันจะกระชับเข้าเลยนะ
โอ้ทุกคนค่ะ รีบรีบด่วนเลยนะ
อืม
หน้ามันจะเนียนเลยแหละพรุ่งนี้เช้า
คะกราบขอบคุณบิ๊กบอสพอของเรามากๆเลยนะคะกดหัวใจรัวๆนะคะมา
ทำไม อย่างที่พี่ตุ๊กพูดเลยหน้ามันเนียนขึ้น
แทนคำขอบคุณให้กับบิ๊กบอสของเราเนาะ
เวลาขัดหน้าเสร็จแล้วหน้ามันจะเนียนรูขุมขนมันจะกระชับเข้า
ถ้าใครที่พร้อมค่ะรีบกดออกไปกด
ดิ
dealer ได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษ
เยอะมาก โอเค